อยู่ที่ไหนอะ
มาปั๊มครับปั๊ม
จะดำจะ
ระวังนะคนที่เติมน้ำมันอยู่
ดำดำจะเอา
มันติดปัญหา มันติดปัญหาอย่างหนึ่งเว้ยได้ไม้กอล์ฟมาเล่นเป็นแต่สนับ
เดี๋ยวรอเพื่อนเรามามันก็นั้นเล่า
ไม้กอล์ฟ
หมูยอแล้วหมูยอหมูยอมาถึงแล้ว
มาดิมาดิ
ตีตีไม้กอล์ฟติดแต่เล่นเป็นแต่สนับอ่ะ
มาปั๊มก่อนนะเพื่อน
หมูยอมาถึงแล้ว
ไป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 
เจ็ดตัวนะ
สวิตช์เบสต้องตีอะไร
สวิตสภาพสภาพไม่มีสวิตช์เบสนะเรื่องนี้
ผมแนะนำให้ตีไม้กันดีกว่านะเราจะได้มีอาวุธเล่น ขออาวุธอะไรก็ได้อ่ะเออ
ผมอยากได้สนับ
แค่อย่าตีประแจอ่ะ
เป็นเหรอ
ไอพวกคาร์เบลหนึ่งอ่ะมันอย่า อย่าไปตี
ประแจหรือค้อนดีกว่า
ไม่ดีทั้งคู่
ดีกว่าประแจดีกว่า
ได้
ไม่
อาวุธมีหนึ่งอ่ะผมแนะนำเลย
หมัดดีกว่าหมัดดีกว่าหมัดดีกว่า
จริงหมัดดีกว่าประแจอีก
มาครบยังครับมาครบยัง
เทคโนเฮีย
แต่ว่าผมไม่ควรตีอาวุธใช่ไหม
ไม่ผมแนะนำให้ตีไม้ดีกว่าพวกไม้อ่ะ
สวัสดีวัยรุ่น
โรงเรียนอะไรอยู่ในเมืองวะ
มาครบกันยังมาครบกันหมดพร้อมแล้ว
เทคโนน่าจะเทคโน
พร้อมแล้วจะได้เข้าไปครับมาเนี่ยเราเราเราเยอะกว่ามันเราไปไป
โอ้ วัยรุ่นแม่งเพียบเลยว่ะ
อะไรอะตกรถเฉยเลย
มามาไปไปเพื่อน
เดวอน
โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไรอยู่ในเมือง
พี่มีคนตาย
เทคโนเทคโน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
เทคโน
บางโกจะเจอหมูยอตัวเปิดอีก
เอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเหมือง
เขาเลยแล้วกันเขาเลยแล้วกัน
เฮ้ยรอด้วยเฮ้ยรอรถเปิดประทุนด้วยเฮ้ย
เอาเลยเลยมันที่เผลอแล้ว
รอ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 
พี่กดอุ้มกดกดอะไรนะ
โถมเลยนะโถมเลยโถมเลย
โถมเลยโถมเลยโถมเลย
อุ้มกดอะไรนะพี่
โถมเลยโถมเลยอย่าบวกแล้วอย่าบวกแล้ว
โถมเลยพี่โถมโถม
โอ้พี่ผมเออไม่ตกเขา
อะไรอะไร
ช็อกช้าช็อกอะงานเนี่ยแม่งเอาแน่
บ้าไว้เป่งกันหนึ่งไม่ใช่เตะจริงเออ
เดินมาทำควยอะไรครับ ฮะ
เฮ้ยพี่ผมโดน
เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอตัด
อยู่ไฮเวย์อ่ะ
เปรี้ยวเหรอ
เจอทิชชู่
ไอ้นี่แม่งเป็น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 เฮียแม่งเป็น
ไม่เป็นไรผมหนีมาแล้วผมมาเมืองแล้ว
จากจากจำนวนคนก็รู้
อย่าเล่นตั้มกว่ามันอย่าเล่นตั้มกว่ามัน
ปล่อยมันนะปล่อยมันนะถ้าแบบมันขึ้นรถขึ้นอะไรอ่ะ ไอ้ไม้ก็เอ้ยยังไง
นี่ไงนี่ไงลุมอ่ะกูถนัดลุมเว้ยถนัดลุม กูถนัดลุม
ดันลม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 
ถนัดลุม
ไม้เล่นไม้เล่น
ล่วงล่วงล่วง
รถไปรถไป ไม้เล่นไม้เล่น
กูโดนพวกตัวเองต่อยอ่ะ
แตกหนึ่งแตกไปแล้ว
สวย
โอ้ย
สวย
ทืบซ้ำไอ้สัตว์เลยซ้ำ
ฟาร์มฟาร์ม
โทษโทษโทษ
ยึดเหมือง
เอ็ม พี เอ็ม พีต้องกูละ เอ็ม พีต้องกูละที่กูเตะวันลงรถ
โอ้ยเย้ยต่อยเพื่อนร่วม
เมื่อกี้แม่งโดนเพื่อนปืนนี้อ่ะ
ใครใครในวันยังไม่ได้มาเหมืองมานะตอนนี้เราได้เหมือง
โพสต์บอกเพื่อนก็ได้นะโพสต์ในทวิตบอกเพื่อน
ใจเย็นใจเย็นมัน
โพสแล้วโพสแล้วเมื่อกี้โพสแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวช็อตนี้ผมเอาลง YouTube ด้วย
อุ้มมึงเดี๋ยวกูอุ้มมึงฟาร์มแล้วกันนะไอ้หนุ่ม
เมื่อกี้เคยขับมอเตอร์ไซค์ผมไปละ
มันจะหาว่ามึงขึ้นขึ้นยาศพเลย
ไม่ไม่ไม่เราไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้ไปทิ้งไกลนี่